10 ประการคือ เพื่อความรับว่าดีแห่งสงฆ์หนึ่งเพื่อความสำราญแห่งสงฆ์หนึ่งเพื่อข่มบุรุษผู้เก้อยากหนึ่งเพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักหนึ่งเพื่อป้องกันอาสวะอันจะยังเกิดในปัจจุบันหนึ่ง เพื่อกำจัดอาสวะอันที่จะบังเกิดในอนาคตหนึ่ง เพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสหนึ่งเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วหนึ่งเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมหนึ่งเพื่อถือตามพระวินัยหนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทบทนี้ตั้งแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ก็ภิกษุใดเสพเมถุนธรรมเป็นปราชิกหาสังวาสมิได้ก็ปฐมสิกขาบทนี้ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยประการฉะนี้